สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคนครับ อันนี้ พม่านะครับ พ่อจะเป็น พ่อจะเป็น นี่ครับ ยอดพยัคฆ์ แม่สอรวมชัย เสียบอยราชบุรีนะครับแม่สายแม่นะครับ พ่อยอดพยัคฆ์ยอดพยัคฆ์เนี่ยเป็น เกิดวันที่ยี่สิบเอ้ย เออเกิดวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับ พ่อยอดพยัคฆ์นี่จะเป็นลูกมหานครนะครับ พ่อยอดพยัคฆ์เป็น พ่อเป็นลูกมหานครแม่เป็นสอรวมชัยเสียบอยราชบุรีนะครับตัวผู้สามตัวนะครับ เกิดวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับ จะเข้าสี่เดือนแล้วนะครับไก่ นะครับแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ พ่อลูกมหานครแม่สอรวมชัยเสียบอยราชบุรีนะครับ เพชรเชียงคำฝากติดตามด้วยนะครับพม่า เพชรเชียงคำ ศูนย์ แปด หก สอง สาม ห้า ห้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ แปด หก สอง สาม ห้า ห้า สี่ ห้า สี่นะครับ พม่าตีเชิงนะครับเพชรเชียงคำขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ